สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับผม เสี่ยบิ๊กรถบ้านครับสระเก้าเจริญยนต์ครับผม วันนี้อยู่สาขาอำเภอบ้านกรวดครับ
ทยอยมาเรื่อย
วันนี้ ลูกค้าจะมารับรถนะครับ วันนี้
ๆขนมเปี๊ยะทุเรียนอ่ะ
รับแบบเร่งด่วนนะครับ เราเก็บรถให้เรียบร้อยแล้วครับผม
หาออเดอร์ก่อนเพราะว่ามันไม่
วีโก้คันนี้นะครับ นี่ครับผม หล่อๆเลยครับผม นี่ครับกำลังเช็ดถูกันอยู่เลยนะครับผม นี่ คนเช็ดไม่ค่อยเปิดเผยหน้าตานะครับผม คนเช็ดเขาจะ <laughs> เดี๋ยวไม่เขาจะใจเตะนะครับผม คนเช็ดก็จะ ซุ่มๆหน่อย
คนเช็ดไอ้คนเช็ดโสดนะโปรโมทด้วย
ก็ว่าคนเช็ดรถนี่โสดนะครับผมเนี่ย <laughs>
หนี้สินพอสมควร
นี่ครับ ก็ ถ่ายมาเครื่องเปลี่ยนกรองเรียบร้อยครับผม เอไม่เย็นเช็คเอให้เรียบร้อยครับ คันนี้ ลูกค้าสะดวกวันนี้ครับได้ฤกษ์วันนี้โทรมาบอกเมื่อเช้า ทางเต็นท์เราก็ไม่ รอช้าครับจัดให้เลย นี่ครับ คันนี้แต่ก่อนฟิล์มไม่ค่อยดีนะติดฟิล์มให้ลูกค้าใหม่ ติดฟิล์มให้ลูกค้าใหม่ครับถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูแลกันครับผม นี่ครับผมสนใจติดต่อได้ครับ สระเก้าเจริญยนต์ครับผม สาขาอำเภอบ้านกรวดนะครับผมและอำเภอโพนชัยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ